ดัชมิล 4 in 1 Microactive 4 ประโยชน์ดีๆ ที่ได้ทันที
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่รู้สึกฮึกเหิมกับชื่อเสียงของตนเอง พอปล่อยตนเองให้คล้อยไปตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา แล้วไม่กำหนดยุทธศาสตร์เองจากตรงกลางเนี่ย จะพังไปกับชื่อเสียงนั้น ว้าว โอเค อ๋อนี่คือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าพอเมื่อกี้มีโอกาสขึ้นมายืนถ่ายรูปก็มีคนจำนวนเยอะมาก ที่มา ให้เกียรติมาฟังวิทยากรทั้งหมดเราทั้งหมด10คนพูดในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอขอบคุณมากที่มาที่เวที Voice Space นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทาง ผู้จัดงานเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับผมในช่วง ประมาณ1เดือนที่แล้วว่า อยากจะฟังอะไรจากปากของผมอยากจะฟังเกี่ยวกับ วิธีการใช้ชีวิตนะฮะวิธีการทำงาน work hard play smart เนี่ยหลายคนที่มาฟังเนี่ยเพราะว่ามองว่าผมเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการก้าวเข้าสู่ วงการข่าวสารวงการทีวีสิ่งที่ผมให้เขาอยากให้เขาได้ไปในวันนี้ก็คือการใช้ชีวิตนะฮะในแบบที่เป็น work hard play smart คือตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงานสร้างชื่อให้กับตนเอง สร้างความแตกต่างให้กับตนเองหรือ differentiate ตนเองจากคนอื่นที่อยู่ในวงการข่าววงการทีวีเนี่ยทำอย่างไรผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้เขาได้กลับไปสำหรับตัวผมเนี่ยวันนี้อยากจะเน้น3อย่างนะฮะหลายท่านมีประสบการณ์มีอายุมากกว่าตัวผมนะฮะเพราะฉะนั้นผม ไม่ได้มาที่นี่ที่มาสอนเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตอย่างไรให้มันมีความสุขผมคิดว่าหลายท่านคง มีความรู้มีประสบการณ์มากกว่าตัวผม การใช้ชีวิตอย่างไรที่มีความสุขผมเน้น และทำให้คุณนั้น เดินมา ในชีวิตการงานที่ในแบบที่คุณต้องการได้เนี่ยโดยเฉพาะการทำงานในสื่อสารมวลชน ผมคิดว่ามี3อย่าง นะ ซึ่งอยากจะเน้น keyword ในวันนี้ การ differentiate หรือการทำตัวเองให้แตกต่าง การ maintain ภาษาไทยที่แปลแล้วตรงที่สุดคือการรักษาระยะ เพื่อให้ชื่อเสียงนั้น อยู่กับตัวคุณได้ นานที่สุดเท่าที่นานได้ และอันที่3คือการ handle หรือการรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การที่จะเป็นพิธีกรโทรทัศน์หรือนักวิเคราะห์ข่าวที่จะอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนแล้วประสบความสำเร็จนั้นต้องเรียนรู้ที่จะ differentiate ตนเองหรือทำตนเองให้แตกต่าง แต่ในขณะเดียวกันต้องเรียนรู้ที่จะ maintain หรือรักษาชื่อเสียงความนิยมนั้นไว้ แล้วก็ต้องสามารถรับมือหรือ handle สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอได้ นั่นคือ smart ในแบบของผม
ดัชมิล 4 in 1 Microactive 4 ประโยชน์ดีๆ ที่ได้ทันที โจ๊กตราเกษตร อร่อยไม่ใส่ผงชูรส
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV รัฐบาลนั้นพยายามที่จะข้อเสนอของคอปปัญหามันก็เป็นปัญหาแล้วรัฐบาลก็จะทำตามได้บ้าง การ differentiate ตัวของผมเนี่ยในช่วงที่ผมจัดรายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่ช่อง3เนี่ย ในช่วงปี 49 เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผม มีอาชีพนี้ในวันนี้ ตอนนั้นสัมภาษณ์คุณสรยุทธ์สัมภาษณ์ดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์ปัจจุบันท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนั้นท่านไปร่างรัฐธรรมนูญ 50 คุณสรยุทธ์สัมภาษณ์เสร็จ ก็คุยไปคุยมาก็คุณสรยุทธ์ก็หันมา ก็กะที่จะคุยประเด็นนี้ต่อกับผม ผมก็ดันอยู่ดีๆพูดออกมาว่าผมไม่เอารัฐธรรมนูญ 2550 ทั้งฉบับ ตอนนี้โอเค คือ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เอาทั้งฉบับขนาดนั้น แต่ว่า ผมรู้ว่าประโยคนั้นเนี่ย วันนั้นก็ดังละ วันนั้นคนก็พูดถึงสิ่งที่ผมพูดทั้งประเทศที่คนดูอยู่ โดยเฉพาะคนระดับ ที่เป็นระดับผู้บริหารระดับผู้นำองค์กร ก็อันนั้นก็ differentiate ตัวเอง มันเกิดขึ้น ด้วยวิธีการที่คุณจะนำเสนอตัวคุณ แบบที่มันมี การที่ต้องเสี่ยงบ้าง แล้วก็ แต่เสี่ยงในแบบที่คุณสามารถจับกระแสสังคมได้ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันเสี่ยงตอนนั้นแต่ว่าผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่คนอยากที่จะพูดอยู่ เข้าใจไหมฮะ มันต้องเสี่ยง
เหมือนกับว่าเราดังกับสิ่งหนึ่งเราคิดว่าแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้มันดังต่อไงไม่ใช่ นั่นไม่ใช่การรักษาชื่อเสียง ใช่ไหม
ต้อง maintain
maintain differentiate แล้วก็ maintain
differentiate ตัวเองแต่ว่า differentiate ในแบบที่ทำให้คนอื่นเขา turn on กับคุณเขาชอบคุณเขามีอารมณ์ร่วมไปกับคุณ ไม่ใช่ differentiate ในแบบที่ ทำไปแล้วมันไม่โดนนะฮะ ตอนนั้นผมอีกเรื่องหนึ่งทำให้ผมดังในวงการบันเทิงมากแต่ว่ามันพูดกันในบรรดาพวกดาราพวกสื่อบันเทิงกันเอง ก็คุยเรื่องเนี่ยดาราเรื่องชมพู่ อยู่ดีๆผมก็พูดมาว่าเฮ้ยชมพู่ไม่เซ็กซี่เลย ซึ่ง ชมพู่สวยมากแต่ชมพู่ไม่เซ็กซี่ นะฮะไปถามผู้ชายก็ได้เยอะแยะ ผมก็พูดออกมาเฮ้ยวันนั้นโดนคนเยอะนั่นแหละการ differentiate ตัวเองในตอนนั้นคือการนำเสนอประเด็นและข่าวแล้วก็ประโยค keyword ที่พูดออกมาในตอนที่เล่าข่าวที่ช่อง3จนทำให้ คนรู้จักผม นะฮะ การ differentiate ตัวเองในที่สุดแล้วถ้าคุณจับกระแสสังคมได้ในการประกอบอาชีพบนหน้าจอทีวีหรือเวลาคุณทำรายการวิทยุหรือแม้กระทั่งเป็นนักเขียนเป็นคอลัมนิสต์เนี่ย ทำให้คุณนั้น ดัง ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดประสงค์ของการประกอบอาชีพทำทีวี งั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ keyword differentiate ทำตนเองให้แตกต่างในแบบที่ทำแล้วโดนใจประชาชน
ทีวีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสังคมแล้วเมื่อคุณอยู่ในจอโทรทัศน์แล้วคุณได้มีบทบาทสำคัญเนี่ย คุณคือคนที่เดินออกไปแล้วทั้งประเทศนั้น ต้อนรับ
แต่ว่าหลังจากที่คนนั้น differentiate ตัวเองแล้วและได้สร้างชื่อแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ สำคัญมากซึ่งผมได้ค่อยๆเรียนรู้ ตามการกระทำที่บางทีเป็นความผิดพลาดบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเนี่ย ก็คือคุณจะต้องรู้จักที่จะรักษาระยะ หรือ maintain สิ่งที่คุณทำการ maintain สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะใช้ skill set หรือทักษะ ชุดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่มี ไม่มี แล้วไม่เคยตอนนั้นก็ไม่ค่อยฟังใครด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าอันนี้เป็นทักษะชุดที่น่าชื่นชม ผมมองว่ามันเป็น skill set ที่น่าเบื่อ ไม่รู้ผมเตรียมภาพ สองคนที่ maintain ตนเองได้เก่งเนี่ยนะฮะพี่เบิร์ดกับพี่เคน คือการ maintain ตนเองได้เก่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ แต่ต้องรู้ไว้ก่อนที่คุณจะดังนะฮะ คนที่จะทำทีวีแล้วอยากจะอ่านข่าว อยากจะดัง อยากจะเป็นดารา อยากจะเป็นนักแสดง อยากจะเป็นนักการเมือง เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย คุณจะต้องรู้ก่อนว่าพอคุณเริ่ม differentiate ตนเอง จนคนอื่นเขารู้จักคุณแล้วเนี่ย คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะ maintain ชื่อเสียงนั้น ในประเทศไทยในไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการไหน คุณจะต้อง maintain รักษาระยะของการประสบความสำเร็จของคุณให้ได้ ไม่งั้นถึงเวลาคุณเป็น one hit wonder one hit wonder ออกเพลงอัลบั้มเดียวแล้วจบเลย เมืองไทยเป็นสังคมที่ไม่ค่อยให้โอกาสคน ครั้งที่สอง โดยเฉพาะถ้าเป็นบุคคลสาธารณะ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างที่ดีที่สุดคือเคนธีรเดชดาราที่กลายเป็นเหยื่อของชื่อเสียงตนเองเนี่ย ซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นเหยื่อของชื่อเสียงตนเองก็คือ เฮ้ย ใครวิ่งเข้าหาให้ทำอะไรทำหมด เพราะเราแบบสบายๆเราใจดีเราคิดว่าเฮ้ย ไม่ต้องมานั่งซีเรียสกับการ รักษาภาพเวลาคุณเป็นบุคคลสาธารณะ คิดอะไรอยู่ในใจเนี่ยซื่อตรงพูดไปเลย งานไหนที่เฮ้ย คุณชอบเนี่ยมันอยากทำทำไปเลย ไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่คำแนะนำสำหรับคนที่ต้องการรักษาระยะและ maintain นะเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่รู้สึกฮึกเหิมกับชื่อเสียงของตนเอง และฐานะที่ตนเองมีในสังคมในการเป็นคนดังแล้วเนี่ย พอปล่อยตนเองให้คล้อยไปตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแล้วไม่กำหนดยุทธศาสตร์เองจากตรงกลางเนี่ย จะพังไปกับ ชื่อเสียงนั้น
โจ๊กตราเกษตร อร่อยไม่ใส่ผงชูรส
ทัชแล้วใช่ติดฟิล์มกันรอยโฟกัส
ทีวีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสังคมแล้วเมื่อคุณอยู่ในจอโทรทัศน์แล้วคุณได้มีบทบาทสำคัญ คุณคือคนที่เดินออกไปแล้วทั้งประเทศนั้น ต้อนรับ
คนที่รู้สึกฮึกเหิมกับชื่อเสียงของตนเอง และฐานะที่ตนเองมีในสังคมในการเป็นคนดังแล้วเนี่ย พอปล่อยตนเองให้คล้อยไปตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแล้วไม่กำหนดยุทธศาสตร์เองจากตรงกลางเนี่ยจะพังไปกับชื่อเสียงนั้น ตอนนั้นเนี่ย พอผมอยู่เรื่องเล่าเช้านี้แล้วคนรู้จักผมเยอะมาก ตอนนั้นมีสปอนเซอร์เข้ามานิสสันทีด้า ยอดขายขึ้นไปเยอะมากนะฮะ จนขายหมดแล้วนะหมดสต็อกไปแล้ว ยาสีฟันซอสนะฮะก็เข้ามา ซอสก็ขายดี แต่ว่าตอนนั้นผมวิจารณ์ พันธมิตรหนักๆเนี่ย ทางเขาโทรมาบอกว่าปลื้มเบาๆลงหน่อย เพราะว่ามันขายในภาคใต้ไม่เคยได้ นั่นแหละนั่นคือไม่รักษาระยะเลยนะฮะไม่ได้สนเลยคือในใจคิดไงพูดไปเลยไม่ต้องเมนเทนอะไร นะฮะแล้วมันก็หลุดไป คือหมายความว่า พอเราเป็นคนที่มี ไม่รักษาภาพในเรื่องที่ควรจะรักษา เข้าไปยุ่งกับการเมืองเยอะ เยอะมากในแบบที่มากกว่านักการเมืองเขายุ่งอีกอะ คือนักการเมืองก็จะไม่พูดอย่างที่ผมพูดเลยผมพูดมากกว่าที่เขาพูดอีกอะนะไม่ได้ระวังเรื่องอะไรเลยไม่ได้เมนเทน ตอนมันก็มีในช่วงที่มันไม่มีใครให้ผมจะโฆษณาอะไร นะฮะ ตอนนั้นมีช่วงหนึ่งมัน มีเยอะทั้งแบรนด์ทั้งอะไรคุยผมหมดโหอยากให้ผมโฆษณานู่นนี่ แต่พอผมดังไปสักพักผมอยู่ช่อง3ไปสักพักสปอนเซอร์พวกนั้นไม่ค่อยวิ่งเข้ามาหาผม แล้วผมก็มานั่งนึกเฮ้ยแล้วตกลงทุกวันนี้ผมประกอบอาชีพอะไร ผมประกอบอาชีพเป็นบุคคลสาธารณะ ที่ต้องเมนเทน ต้องรักษาระยะของการที่ให้ผมมีชื่อเสียง ต่อไป เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมมีฐานะมั่นคงในประเทศนี้ ผมก็เลยมานั่งนึกอ้าวนี่เราเพิ่งทำ ทุกอย่างที่เราสร้างมาเนี่ย พังไปกับ มือหรือทำไปกับพังไปกับปากของเราเอง เพราะฉะนั้นบทเรียนที่ เจ็บปวดก็คือว่าผมไม่ได้เรียนรู้ที่จะรักษาระยะ หรือเมนเทน แบบที่ เบิร์ดธงชัยหรือเคนธีรเดชทำ นะอันนี้ผมคิดว่าเป็นบทเรียนที่ต้องบอกเพราะว่า พอมีโอกาสแล้วเนี่ยถ้าพลาดไปไม่มีโอกาสครั้งที่สอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าการที่คุณจะ maintain การที่คุณจะ maintain และคุณจะ differentiate ตนเองได้เนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะ handle หรือรับมือกับสถานการณ์ในชีวิตได้ ซึ่งอันนี้เนี่ย เกิดขึ้น ด้วยประสบการณ์ล้วนๆ
ก็เข้าใจว่า รัฐบาลนั้นพยายามที่จะให้แต่ละฝ่ายนั้นมีส่วนร่วมในการไขปัญหาของประเทศ แต่พอเริ่มมีการถกกันจริงประชุมกันจริง มันก็จะเป็นไปตามที่หลายสื่อวิเคราะห์ว่าเป็นการให้แก้มาตรา 112 ไม่มีใคร หยิบเรื่องนั้นมาแก้ถามว่ามีเสถียรภาพในการปกครองไหมก็คงจะมีฮะ เล่นฆ่าประชาชนไป 1,000 คนมันก็เป็นสัญญาณว่าไม่มีใครนั้นกล้าที่จะลุกขึ้น
สิ่งหนึ่งที่ผม เริ่ม รู้สึกชื่นชม คนที่ผมเคยมีปัญหาด้วยในอดีตแต่ว่าปัจจุบันผมมองว่าเขาเป็นคนที่ handle สถานการณ์ได้ดีมากเนี่ย คือคนที่ผมเคย เล่าข่าวด้วย เดี๋ยวหาภาพคนนั้นอยู่เนี่ยนะ คนที่ผมเคยเล่าข่าวด้วยนั่นก็คือ คุณสรยุทธ์ สุทัศนจินดา maintain นะฮะ การ handle สถานการณ์เนี่ยมันมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่า ที่คนคิด มันมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่าการที่จะต้องมีความอดทน